I know you get lonely. I would never leave your side when you're down and I hope you find your life. And I know things, they gonna change over time, and it's just a matter of it, 'cause I know we'll be alright. Like, I can't stand to be without you. Like there's something in my head saying not to leave without you. Down and out once again. This is just a love story.
ฮัลโหลค่ะทุกคน คลิปนี้จะพาเพื่อนๆไป Disneyland ทิพย์กันค่ะ ช่วงโควิดแบบนี้เนี่ยจะออกไปเที่ยวต่างประเทศก็ทำได้ยากเนาะ เราเลยมานำเสนอที่ถ่ายรูปที่ให้ feeling เหมือนไปสวนสนุกแบบ Disneyland กันเลย ที่นั่นก็คือที่ Asiatique the Riverfront นั่นเองค่ะ วิธีการมาก็แสนจะง่าย นั่ง BTS มาลงสถานีสะพานตากสิน แล้วก็เลือกเลยค่ะว่าจะไปทางเรือหรือจะไปรถเมล์ ถ้าไปทางเรือก็ให้ออกทางออกที่ 2 จะเจอกับท่าเรือสาทร ให้เราขึ้น shuttle boat ของโครงการได้ฟรีเลยค่ะ แต่สำหรับคลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆไปรถเมล์กันค่ะ โดยเราจะออกทางออกที่ 3 ลงบันไดมาก็จะเห็นพี่วินมอไซค์แล้วก็รถสองแถวอยู่สองข้างทาง ให้เราเดินตรงมาข้ามทางม้าลาย เพื่อที่จะข้ามฝั่งไปรอรถเมล์สาย1กันค่ะ แต่จริงๆมันก็จะมีรถสาย 15 75 504 547 ที่สามารถนั่งไปลงที่ฝั่งตรงข้ามเอเชียทีคได้นะ แต่ที่เราแนะนำสาย1เนี่ยเพราะว่าสาย1มีมาตลอดเลยค่ะ ไม่ต้องรอนานเลยแป๊บเดียวก็ได้ขึ้นแล้ว แต่แนะนำว่าให้ขึ้นสาย1คันใหญ่สีแดงนะ เพราะว่าจะมีหน้าจอบอกทางว่าถึงป้ายไหนแล้วบ้าง และคนขับเนี่ยก็ยังขับไม่ซิ่งเท่าคันเล็กสีส้มด้วยค่ะ ราคาคันใหญ่ก็จะอยู่ที่ 8 บาท ส่วนคันเล็กจะอยู่ที่ 10 บาทค่ะ พอขึ้นมาแล้วก็ให้เพื่อนๆคอยดูจอบอกป้ายที่จะลงไว้ให้ดีๆนะ เพราะว่านั่งแป๊บเดียวเนี่ยก็จะถึงแล้วค่ะ พอจอขึ้นว่าตรงข้ามวัดราชสิงขรก็ให้เพื่อนๆเตรียมตัวกดกริ่งเลย เพราะเราจะลงป้ายหน้าที่จะขึ้นว่าตรงข้ามเอเชียทีค พอลงมาแล้วนะเราก็จะยืนอยู่ข้างหน้าทางเข้าพอดีเลยค่ะ จากนั้นก็ข้ามถนนไปกันเลย
I know that you're in the open, hoping that you'll be okay. Don't stay looking out the window.
และตอนนี้เราก็จะพาทุกคนไปยังจุดถ่ายรูปกันค่ะ ซึ่งหลังจากผ่านจุดตรวจวัดอุณหภูมิแล้วนะ ก็ให้เดินตรงมาที่ซอยนี้เลยค่ะ ตรงไปเรื่อยๆก็จะเจอกับทางแยกนี้ ให้เพื่อนๆเลี้ยวขวา แล้วก็เดินตรงต่อไปจนถึงซุ้มประตู ที่เขียนว่าถนนบำรุงเมืองตรงนี้เลย จากนั้นให้เพื่อนๆหันไปทางซ้ายค่ะ ก็จะเจอกับจุดถ่ายรูปของเราแล้ว ซึ่งเป็นโซนเครื่องเล่นสวนสนุกเล็กๆโซนหนึ่งที่ไม่ได้ใหญ่อะไรนะ แต่พอถ่ายออกมาแล้วเนี่ยปังมากๆเลยค่ะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 3 จุดย่อยๆด้วยกัน ก็คือโซนชิงช้าสวรรค์ โซนบ้านผีสิง แล้วก็โซนม้าหมุนค่ะ เรามาดูโซนแรกโซนชิงช้าสวรรค์กันก่อนเลย ว่าถ่ายรูปออกมาแล้วเนี่ยจะได้รูปประมาณไหน โซนนี้เราว่าถ่ายรูปง่าย แต่งรูปง่ายที่สุดในบรรดา 3 โซนค่ะ เพราะมันจะสีคลีนๆสบายตา ยิ่งถ้าไปช่วงที่ฟ้าโปร่งมีก้อนเมฆน่ารักน่ารักด้วยนะคะ คือปัวปังที่สุด
Santa, forgive me, 'cause this year I'm done being polite. So keep yourself busy, 'cause I don't need you creeping tonight. Dear Saint Nick, goodbye, I'm over this. Your promises are hard to believe.
โซนที่ 2 บ้านผีสิง โซนนี้เราชอบดีไซน์ตึกมากๆ มันให้ feeling ไม่เหมือนอยู่ไทยเลยค่ะ ถ่ายได้หลายมุมเลย
Be naughty. It's nice to be naughty. It's nice to be naughty. I like sativa in my milk and cookies. I light up brighter than the tree. And maybe I'm more selfish than I should be, but sometimes sharing ain't as sweet. Santa, forgive
และโซนที่ 3 โซนม้าหมุน โซนนี้เพื่อนๆน่าจะชอบกันเยอะนะคะ เพราะว่ามัน so cute มากๆ แต่งรูปโทนสดใสแบบนี้ก็ได้
Got all your baggage killing my vibe.
หรือจะแต่งโทนเข้มเก๋ๆแบบนี้ก็ดีค่ะ
I'm over this, your promises.
ก็ครบไปแล้วนะคะกับ 3 โซน Disneyland ทิพย์ที่เราเอามาฝากกันในคลิปนี้ แต่จะขอแถมให้อีกโซนหนึ่งค่ะ ที่ถึงแม้จะไม่ใช่ feel Disneyland แต่ก็ถ่ายรูปออกมาได้สวยมากอีกมุมหนึ่ง นั่นก็คือโซนท่าเรือริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ นอกจากจะถ่ายรูปสวยแล้วนะ จุดนี้ถ้าได้ลองมานั่งรับลมเย็นๆแล้วก็แทบจะไม่อยากลุกกันเลยนะ เพราะว่ามันเย็นสบายนั่งปล่อยความคิดความเครียดได้ดีเลยค่ะ และนอกเหนือจากจุดถ่ายรูปที่เราได้ไปถ่ายกันมาในคลิปนี้นะ เอเชียทีคก็ยังมีมุมสวยๆ prop สวยๆ อีกเยอะแยะเลยค่ะ ตามตรอกซอกซอยต่างๆ ใครมีเวลาก็เดินเล่นหามุมถ่ายไปเรื่อยๆได้นะ รับรองเพลินค่ะ ซึ่งช่วงนี้ทางเอเชียทีคก็จะเป็นสถานที่สำหรับฉีดวัคซีนโควิด -19 จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 64 นี้เลยนะคะ ใครที่มาถ่ายรูปก็ระวังตัวเองกันดีๆนะ แต่ปกติแล้วเนี่ยถ้าไม่มีสถานการณ์โควิดอาจจะเปิดตั้งแต่เวลา 4 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนเลย ร้านขายของร้านอาหารต่างๆ ก็จะเริ่มทยอยเปิดกันตอน 5 โมงเย็นนะคะ
But thinking it ain't right if you and me only see us in our dreams. I'm outside.